สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องพลายเสาห้าทุกๆท่านเลยนะคะ ก็มาเจอกับพวกเรานะคะ ทีมงานนะคะ อาเจียงสุกราวนะคะพลายเสาห้าวงเล็บอาเจียงสุกราวเนาะมาเจอกันเช่นเคยนะคะ วันนี้ตั้งแต่เช้าๆเลย แสงแดดก็สดส่องนะคะส่องนะคะ ก็ถ้าภาษาลาวเขาเรียกว่าแยง <laughs> แดดมันส่อง เข้านะคะเข้าโรงช้างนะคะเนาะนี่นะคะ น้องก็อยู่ในร่มนะคะ อยู่ในร่มอยู่ในโรงช้างนะคะเนาะนี่นะคะ ถึงเวลาเราก็เอาเข้าร่มเข้าอยู่โรงช้างเนาะเอาสวัสดีครับก่อนเร็วลูกสวัสดีครับก่อนเร็ว ครับก่อนเร็ว ครับดังๆหน่อยเร็ว ครับก่อนเร็วครับก่อนเร็วครับ นะคะอ่ะทักทายคุณแม่อีกรอบเลยลูกอีกรอบเร็ว one two three ครับผม ดังๆมา นี่นะคะ ก็นะคะมาดูมาชมนะคะ ความน่ารักความคิดเห็นนะ ตั้งแต่เช้าเลยวันนี้อยากได้อะไรเนาะหนูอ่อนฮะ หนูเป็นอะไรฮะ เป็นอะไรนั่นนั่นนั่น อ่อนดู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 ทำดูทำ หิวแล้วหิวอะไรเนาะ หนูกำลังมาผูกเองลูก ดูดูทำ อ่อนแล้ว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  อ่อนแล้วดูอ่ะ <laughs> ขี้เล่นแล้ว นะคะควานอุ้ยก็จะไปขนเอาหญ้านะคะ ไปขนเอาหญ้า เลยนะคะ ดูนะคะเสาห้าอยากไปด้วยพ่อหนูอยากไปด้วยหนูอยากไปด้วยนะคะ เสาห้าแกอยากไปน้ำ หนูอยากไปด้วยพ่อหนูอยากไปด้วยดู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 มาเน่มาเน่แล้วแล้ว หันมาหันมาแล้วแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาอย่าไปทูหลายลูก มันเฮงแต่เกาอยู่น้ำนั่น นั่นทูแล้วค่ะ คันนะคะน้องแกนะคะ เพราะว่าอาบน้ำอะไรเสร็จมาเรียบร้อยนะคะ แกจะคันนะคะ แกก็จะถูเนื้อถูตัวนะคะ พี่ๆของเรานะคะ ทั้งสามเชือกก็จะไปผูกไว้น้ำมูลเหมือนเดิมนะคะ เอาไปเที่ยวน้ำมูลไปกิน ต้นไม้ต้นหญ้านะคะ อยู่น้ำมูลนะคะเนาะนี่นะคะ ก็ไปอยู่กับธรรมชาตินะคะ แต่ว่าน้องเล็กของเรานะคะ ไปอยู่ไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่า ยังไงเนาะ มันก็แกไปอย่างนี้แกจะไปจัดการป่านะคะ เดี๋ยวป่าจะไม่เป็นธรรมชาตินะคะ แกจะไปทำความสะอาดป่าให้นะคะน้องก็ไม่อยากเอาไปนะคะ เพราะว่าแกเล่นนะคะ แกเล่นแรงเล่นแรงน้องเสาห้านะคะเนาะแม่ควานก็อยากไว้อยู่บ้านนะคะ ไว้อยู่บ้านนะคะได้นะคะ เพราะว่าเป็นน้องเล็กนะคะ ยังไม่อยากให้ไปเผชิญนะคะ <laughs> กับบรรยากาศนะคะ ถ้าพาไปเล่นน้ำไปได้อยู่นะคะ ไปก็พ่อควานต้องไปเฝ้าด้วยนะคะ ไม่ฉะนั้นนะคะ แกจะเล่นแรงนะคะเนาะนี่นะคะ เพราะว่าช้างงาก็ทุกเชือกเขาก็จะเล่นอย่างนี้ทุกเชือกเนาะเพราะว่ามันคันนะคะมันมีความคันที่ตรงงาเขานะคะ เขาเป็นเด็กเขาอยากรู้อยากเห็นนะคะ เขาอยากรู้อยากเห็นว่า มันเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ เขาอยากรู้อยากเห็นแบบ ความน่ารักแบบคือเหมือนกับว่า เขาเป็นยังไงนะคะว่า มาเล่นต้นไม้เล่นอะไรอย่างนี้นะคะ ว่า เขาเล่นแล้วเขาสบายใจอย่างนี้ค่ะ ถ้าได้เล่นบ่อยๆก็ติดเป็นนิสัยนะคะ <laughs> ก็นะคะ เอาไว้บ้านบ้างนะคะ ไว้บ้านบ้างไปเล่นน้ำมูลบ้างนะคะเนาะนี่นะคะ รู้สึกว่าน้องจะโตเร็วนะคะ โตเร็วมากเลยนะคะ ดูนะคะ โตแบบปิดๆเลยน่ะ แบบโอ้แม่ควานก็พูดไม่ออกบอกไม่ถูกเหมือนกันนะคะ โตเร็วจริงๆนะคะ นี่นะคะ ก็รูปร่างนะคะ จะเหมือนแม่นะคะ จะอ้วนเหมือนแม่นะคะ แม่แกจะเป็นคนที่แบบนิ่งๆนะคะ แม่ของเสาห้านะคะ นิ่งๆกินอาหารแบบเป็นปกตินะ เป็นปกติของแบบคือแบบนิ่งเหมือนกับพี่พลอยอะไรประมาณนี้นะคะ แกจะนิ่งแกก็จะยืนเยิบเยิบเยิบกินอาหารไปตัวเองอะไรงี้นะคะ สบายๆนะคะ แต่พอน้องเสาห้ามานะโอ้ยลุกลี้ลุกลนนะคะ แม่ควานว่าจะไปนะคะ ฟ้าไอ้ฟ้าใสมันเป็นน้องไอ้เสาห้าบ่ ฟ้าใสนะ ไอ้ฟ้าเขาชื่อฟ้าใส เป็นน้องเป็นเกิดก่อนอีทองใบอะ เกิดก่อนไม่ไอเลย ก่อนอาเจียงลุงจ้องนะ นะคะ เนาะนี่นะคะ แต่น้องสาวเขาก็นะคะรูปร่างเป็นเหมือนกันอย่างนี้นะคะ แต่ว่าคนละพ่อนะคะ แต่แม่เดียวกันนะคะเนาะ <laughs> แต่ว่าคนละพ่อนะคะ แม่ขวัญก็อยากพาไปชมนะคะ แต่ก็ไม่แน่นะคะ วันนี้นะคะก็อาจจะได้ชมนะคะ แม่ขวัญว่าจะไปอัปเดตสถานะนะคะ น้องฟ้าใสด้วยนะคะ ว่าเขาอยู่ยังไงเขาอยู่ยังไงอยู่แบบไหนนะคะ ทุกวันนี้นะคะ คือว่าได้ยิน ควานนะคะ พ่อของน้องฟ้าใสนะคะ ควานที่เลี้ยงเนาะก็เรียกพ่อนะคะ ว่านะคะ ว่าเนาะ ให้ไปดูน้อยก็เป็นช้างตกงานเหมือนกันนะคะ เป็นช้างตกงานเหมือนกัน ให้ไปดูน้อย เนาะ พอนะคะ พอแกมีหญ้ามีอาหารทานแม่ควานว่าโอ้ยตัวเองก็จะไปแล้วจะตายแล้ว สี่เชือกแล้วเนาะ นี่นะคะ ก็นะคะ ก็ฝากทุกๆ ท่านด้วยนะคะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ท่านใดที่เข้ามาดูมาชมใหม่นะคะ ก็กดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะคะ ช่องพลายเสา 5 ด้วยนะคะ พี่ปุ้มปุ้ยยังไม่ได้ไปอันนี้เลยนะคะ จะเอาไปน้ำมูลนะคะ แต่ตรงยืนก็ยังเป็นร่มอยู่นะคะ ร่มยังถึงอยู่นะคะ เอาขอบคุณครับก่อนเร็วลูก ขอบคุณครับก่อนเร็ว ครับผมก่อนเร็ว ครับ เสียงดังๆ นี่นะคะ ก็ต้องขอจบไปกับคลิปนี้นะคะ คุณแม่คะ ถ้าคลิปไม่ดีประการใดนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ คุณแม่ FC คุณพี่ FC นะคะ ทุกๆ ท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามนะคะ เข้ามาดูความน่ารักความขี้เล่นนะคะ ของน้องเสา 5 ในวันนี้ด้วยนะคะ ก็ต้องขอจบไปกับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ